ปวดหลังแบบนี้ไม่ใช่กระดูกทับเส้น สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ drsun.co.th กับผมครับนายแพทย์อนันต์ชัชยมาหรือหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดคลิปนี้หมอมาบอกว่าปวดหลังแบบนี้ไม่ใช่กระดูกทับเส้นครับเรื่องนี้คือเรื่องจริงครับและหลายคนไม่เข้าใจ เป็นยังไงครับล่าสุดครับหมอเพิ่งเจอคนไข้ปกติส่วนใหญ่คนจะไม่รู้ใช่ไหมครับว่าอาการปวดแบบนี้เป็นกระดูกทับเส้นแต่คนไข้ตอนนี้ครับกลับย้อนแย้งครับ จริงๆเขาไม่ใช่กระดูกทับเส้นแต่เขาคิดว่าเขาเป็นกระดูกเส้นแล้วเขาเลยไปรักษาโดยการกินยาแก้ปวดเส้นประสาทสิ่งที่เกิดขึ้นถามว่าการก็เกิดการกินยาตัวนี้มันช่วยการเอาการปวดหลังเขาดีขึ้นหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ได้ช่วยนึกภาพไหมฮะคือเป็นอย่างนี้ฮะเคสนี้เป็นเคสคุณป้าแล้วกันนะอายุมาสัก60 ปีนะมีปัญหาเรื่องการปวดหลังนะครับแล้วก็มีการปวดตึงๆบริเวณหลังนะทุกคนนะปวดตึงก็คือไปรักษาโดยการกินยานะแล้วก็คุณหมอบอกว่าไปเอ็กซเรย์ดูหน่อยเคยไปไหมไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอขอเอ็กซเรย์ดูหน่อยพอเอ็กซเรย์สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเห็นลักษณะกระดูกสันหลังมันคดๆนะกระดูกสันหลังคดแล้วก็เหมือนคุณป้ามีการปวดหลังประมาณ 2-3 เดือนก็คือน่าเป็นแบบเป็นมานานแล้วล่ะแต่นี่ประเด็นนี้ฮะ ประเด็นอย่างนี้แต่ว่าคุณป้าเนี่ยไม่ได้เข้า criteria ครับหรือไม่ได้เข้าข้อบ่งชี้ของกระดูกทับเส้นจำได้ไหมเวลาหมอซันสอนคนที่เป็นกระดูกทับเส้นจะมี3อาการหลักๆนะฮะเอาง่ายๆที่จำง่ายๆคือจะมีการ ปวดร้าวมีการชามีการอ่อนแรงนะถ้าหนักมากๆก็จะมีกั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ถูกไหมนะครับอันนี้คือแบบเป็นหนักๆมากๆเลยอันนี้ต้องเข้าข้อบ่งชี้ต้องผ่าตัดแล้วปวดร้าวชาแรงถามว่าคุณป้าท่านนี้มีการปวดร้าวชาแรงไหมคำตอบคือไม่ถามว่าไม่ครับปวดไหนเขาปวดเฉพาะด้านหลังครับทุกคน เขาปวดตึงๆด้านหลังนะช่วงเอวด้านหลังนะช่วงตรงด้านเอวด้านหลังแล้วก็ปวดอยู่งั้นนะปวดตื้อๆปวดหนักๆปวดเมื่อยๆนะแล้วคือถามว่าไปทำอะไรมาคือแบบไปอุ้มยกหลานมา นึกภาพปะคือจริงๆคนนี้ถามว่ามันใช่ไหมคือหมอตรวจร่างกายแล้วมันไม่ใช่ ถึงแม้ว่าเอ็กซเรย์จะมีกระดูกสันหลังคดแต่ถ้าสมมุติว่าอาการมันไม่ได้แสดงบอกการรักษากระดูกเส้นก็ไม่ได้ช่วย เขาไปกินยาแก้ปวดกระดูกเส้นประสาทครับกินไปก็ว่าง่วงกินแล้วก็ง่วงแล้วบอกอาการปวดก็ไม่เห็นดีขึ้นเลยอันนี้เป็นแปลกนะปกติจะเจอคนที่ส่วนใหญ่ที่หมอคนที่หมอจะเจอนะ คือไม่ได้เป็นเอาใหม่คือเป็นกระดูกเส้นแต่ไม่ยอมกินยาแก้ปวดเส้นประสาทแต่เคสเนี้ยคือ ไม่ได้เป็นแต่ว่ากินยามันก็เลยไม่ดีขึ้น จริงๆแล้วอ่ะมันมีภาวะหนึ่งที่เหมือนภาวะเขาเรียกว่า myofascial pain ครับทุกคนคือมันจะมีการปวดแล้วมันจะเหมือนมีอะไรมันรัดๆบีบๆตรงบริเวณเอวด้านหลัง นึกภาพไหมแล้วมันจะมีการแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อคือผมจับดูคุณเคยลองจับดูถ้าคุณไปปวดคอบ่าไหล่คุณจะมีการแข็งเกร็งเท่านี้ไอ้พวกนี้เป็นลักษณะของ myofascial pain ภาษาไทยเรียกว่าอาการกลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังมั้งผมจำไม่ได้แล้วแต่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำเนี้ยคือมันเหมือนว่ามันเหมือนมีการแบบปวดแล้วมันนานแล้วเหมือนเป็นเรื้อรังแล้วมันไม่หาย รักษาผมก็รักษาโดยการแค่ฝังเข็มโดยใช้แพทย์ทางแพทย์แผนปัจจุบันคือฝังเข็มแบบคลายจุดการจุดปวดอาการปวดก็ดีขึ้น ถูกไหม คำถามคือวันนี้ คุณรักษาแบบไหนอยู่ ทำไมหมอซันพูดอย่างนี้ครับเพราะหลายครั้งครับเวลาผมเวลาเจอคนไข้เนี่ยบางทีอ่ะเราชอบดูจากผลเลือดดูจากผลเอ็กซเรย์ดูจากผลอ้าวแล้วจะดูแล้วไม่ช่วยจะเชื่อได้ยังไงหรอบางทีมันไม่ใช่ครับทุกคนเวลาหมอซันดูคนไข้เนาะเราต้องซักประวัติ นะอาการที่มันบ่งบอกตรวจร่างกายว่าแมทหรือเปล่าถึงแม้เอ็กซเรย์แล้วว่ามันจะเป็นกระดูกสันหลังคดแต่ถ้าคนไข้ไม่ได้เป็นทับเส้นอาการเราจะไปรักษาทำไมอะทุกคนถูกไหมมันก็ต้องรักษาเป็นอีกแบบหนึ่งคือคนปวดหลังคนหนึ่งอะ มันจะไม่จะเป็นทับเส้นหมดมันไม่ได้เป็นแค่กล้ามเนื้อเฉยๆหรือไม่ได้เป็นลักษณะของ เอ็นอะไรมันขึ้นอยู่กับคนคนนั้นเขาเป็นโรคอะไรนึกภาพไหมทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมจะบอกว่าสิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนว่าคนที่เป็นทับเส้นเขาจะมีอาการยังไงบ้างคือปวดร้าวชาอ่อนแรงถ้าใครเคยจำได้ประมาณสัก2 เดือนที่แล้วผมเคยลงคลิปอยู่คลิปหนึ่งมีคนไข้น้องคนหนึ่งอายุ20กว่าปีแล้วหมอเอ็กซเรย์บอกว่า มีกระดูกสันหลังคดหรืออะไรสักอย่างไม่รู้แหละแล้วบอกทับเส้นยังไงก็ต้องผ่าตัดแต่ผมบอกว่าไม่ใช่มันไม่เหมือนผมฝังเข็มแบบ basic ง่ายๆเลยนะแบบจุดปวดง่ายๆไม่ได้แบบท่าพิสดารอะไรเลยอาการปวดก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้คืออยากจะสอนทุกคนว่าเราต้องเช็คให้ดีก่อนว่าวันนี้คุณเป็นอะไรกันแน่ เราให้ดูจากซักประวัติและอาการเป็นหลัก นะอย่ามองแค่ผลเลือดแล้วตอบว่าใช่อย่ามองแค่ผลเอ็กซเรย์แล้วบอกว่าใช่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้คนไข้บางคนโหกระดูกสันหลังคดเยอะแยะหรือมีกระดูกสันหลังแบบมันดูเสื่อมๆแต่อาจจะไม่ได้มีอาการปวดเลยก็มีนะ นึกภาพมาก็มีนะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ไง หรือผมเคยเจอเคสอีกมาเคสนึงคือบอกว่าเป็นลักษณะของ เป็นกระดูกเส้นแหละเคสนี้เป็นแน่นอนทีนี้ปัญหาคือเขาไม่ได้เกิดจากหมอนรองกระดูกเส้นประสาทแต่เกิดจากมะเร็งที่มันแพร่มาที่หลังเพราะคนไข้เป็นลักษณะของมะเร็งตับแล้วแพร่มาที่หลังแบบเนี้ยมันก็อีกแบบนึงไงทุกคน เพราะฉะนั้น เรายังไงเดียคือผมอยากจะบอกทุกคนว่าบางทีเราอ่ะต้อง make sure ว่าคุณเป็นอะไรกันแน่เพราะว่าการรักษาที่ถูกต้องคือคุณต้องรู้ว่าโรคมันเป็นโรคอะไรมันจะได้รักษาได้ถูกต้อง ไม่งั้นพอคุณวินิจฉัยผิด รักษาจ่ายยาก็จ่ายผิดฝังเข็มก็ฝังคนละแบบมันก็ไม่เหมือนกันมันรักษามันก็ไม่หายหรือบางเคสไม่ได้มีเป็นอะไรไปผ่าตัดมันก็ไม่ได้ <laughs> มันก็กลายเป็นแย่ลงนึกภาพว่ามันเหมือนลงทุนไม่คุ้มค่าไม่คุ้มเสียเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้คุณทุกคนเช็คก่อนครับว่าถ้าคุณเป็นคุณก็รักษาแบบกระดูกเส้นถ้าคุณไม่ใช่ นะมีปวดร้าวชาอะไรหรือเปล่าถ้าคุณไม่ใช่คุณก็ไม่จำเป็นต้องรักษาแบบกระดูกเส้นประสาทก็ได้การรักษามันไม่เหมือนกันโอเคไหมวันนี้คลิปนี้มาฝากกันว่าจะมีอะไรทุกคนเข้าใจแล้วก็ อยากให้ทุกคนปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็มากกว่าการรักษาคือการดูแลด้วยหัวใจถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เวลาหมอซันมาออกมาคลิปดีๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ เจอหน้าหมอซันตั้งหายปวดสวัสดีครับบ๊ายบาย